วิธีนี้ถูกมาแล้ว รางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้านบาท กลายเป็นเศรษฐี ภายในแค่พริบตา สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เปิดใจสาวดวงเฮง เชื่อวิธีรับโชค ตาม ติ๊กต็อก สุดท้าย ถูกรางวัลที่หนึ่ง รับ สิบสอง ล้านบาท แม่ค้าขนมหวานศรีสะเกษ เชื่อวิธี จุดธูป สิบหก ดอกกลางแจ้ง และนำเอาเงิน เก้า บาทไปฝังดินไว้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้มีโชคลาภ สุดท้ายรับโชค ในยุคปัจจุบันหากใครไม่ทันกระแสออนไลน์ อาจจะกลายเป็นคนชายขอบไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เพราะเรียกได้ว่า โลกออนไลน์มีผลต่อการดำรงชีวิตอยู่ไม่มากก็น้อย แต่เห็นได้ว่าบางคนร่ำรวยจากการเล่นโซเชียล โดยเฉพาะพ่อค้า แม่ค้าออนไลน์ หรือเด็กสมัยนี้ก็หาเงินกันทางออนไลน์แถมทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่นั่นแหละ โลกออนไลน์ก็สามารถสร้างความบันเทิงเริงรมย์ได้มากเช่นกัน โดยเฉพาะ Facebook TikTok หรือว่า ไลน์ ที่เราสามารถดูข่าวดูหนังฟังเพลง แถมยังมีวิธีบอกการนำโชคและใบ้หวยให้เสียด้วย ตัวอย่างเช่น แม่ค้าขายขนมหวานจังหวัดศรีสะเกษที่เล่น TikTok และนำวิธีการเรียกโชคเรียกลาภ จนเชื่อว่าอาจจะนำมาซึ่งความโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดที่ สี่สิบสอง ชุดที่ ยี่สิบเอ็ด และชุดที่ ยี่สิบสอง หมายเลข ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด จำนวน สอง ใบ ได้รับเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาท ทำให้กลายเป็นเศรษฐีภายในแค่พริบตาโดยนางสาวพิมพิลาได้เล่าถึงที่มาของความโชคดีครั้งนี้ว่า ตนประกอบอาชีพค้าขายขนมหวานลูกชิ้น ในตลาดสดเทศบาลตำบลขุนหาญ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นตลาดเช้า มีรายได้ประมาณวันละ สองพัน ถึง สามพัน บาท ชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่ถึงขั้นลำบาก พอมีอยู่มีกิน มีใช้ อาศัยอยู่กับพ่อแม่และมีลูกสาวหนึ่งคน ทั้งนี้ก่อนหน้าที่ตนจะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ตนได้รับคำแนะนำจากอาสาว และดูจากติ๊กต็อกทราบว่า หากอยากโชคดีให้จุดธูปสิบหกดอก กลางแจ้ง และนำเอาเงินเก้าบาทไปฝังดินไว้ เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง ให้มีโชคลาภเข้ามาหา และตนก็ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำนั้น โดยเมื่องวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี หกสี่ ตนเคยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวตรง ได้รับเงินรางวัลประมาณ หนึ่งหมื่น บาท จากนั้นช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสี่ ที่ผ่านมา ได้มียายคนหนึ่งเร่ ขายลอตเตอรี่มาที่บ้านของตน ตนจึงมองหาเลขที่ชอบเป็นเลขสามตัวหน้า คือ ศูนย์สี่ห้า เนื่องจากเป็นเลขที่ตนชอบ เพราะว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ และคิดว่าหมายเลขที่ออกรางวัลแล้ว หมายเลขนั้นมักจะวนเวียนมาอีก ใกล้เคียงกับหมายเลขที่เคยออกรางวัลไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยที่ไม่ได้คิดอะไร และไม่ได้มีลางสังหรณ์ใดๆ จากนั้นช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่ที่ผ่านมา ตนได้มานั่งฟังผลการออกฉลาก กินแบ่งของรัฐบาลปรากฏว่า เลขหน้าสามตัวที่ตนซื้อ ตรงกับเลขหน้าของรางวัลที่หนึ่ง ตนจึงเดินไปหยิบลอตเตอรี่มาดู ปรากฏว่า ตนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดที่สี่สิบสอง ชุดที่ยี่สิบเอ็ด และชุดที่ยี่สิบสอง หมายเลข ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด จำนวนสองใบ ได้รับรางวัลเป็นเงิน สิบสอง ล้านบาท จึงร้องกรี๊ดเสียงดัง ด้วยความดีใจ ไม่คิดว่าชีวิตจะโชคดีขนาดนี้ จึงรีบไปบอกพ่อแม่ให้ทราบ หลังข่าวแพร่สะพัด บรรดาญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน ต่างพากันมาแสดงความยินดี แม้กระทั่งคนที่หายเงียบไปจากชีวิตหลายคน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ต่างมาแสดงความพร้อม กับมีการนำเอาฝ้ายผูกแขน เพื่อเรียกขวัญ และเพื่อเป็นการแสดงความยินดีตามแบบของชาวบ้านอีสาน โดยนางสาวพิมพ์กล่าวว่าสำหรับเงินรางวัลจำนวน สิบสอง ล้านบาทนั้น ตนจะนำเอาเงินไปใช้หนี้ให้กับพ่อแม่ ที่มีอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท พร้อมเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ จากนั้นจะนำเงินไปทำบุญ ส่วนเงินที่เหลือจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสาวของตน โดยตนจะยังคงประกอบอาชีพขายขนมหวานที่ตลาดเช้า อำเภอขุนหาญเช่นเดิมต่อไป เนื่องจากอาชีพค้าขายเป็นอาชีพที่ตนรัก อยากฝากข้อคิดถึงคนที่ซื้อหวยลอตเตอรี่ว่า ดิฉันเชื่อว่าการที่ได้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั้น ไม่ใช่เพราะการซื้อมาก แต่เชื่อว่าเป็นเพราะดวงชะตาฟ้าลิขิต ถ้าคนดวงดีและอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่ดี ซื้อแค่ใบสองใบก็ถูก ถ้าคนไม่มีดวง ซื้อสิบใบหรือร้อยใบ ก็เฉียดฉิวไปมา ดังนั้นเราจึงไม่ควรทุ่มเงินเสี่ยงดวงให้มาก เอาแค่พอมีกำลัง พอเหมาะพอควร เมื่อถึงช่วงจังหวะชีวิตที่ดีดวงขึ้น เชื่อว่าวันนั้นจะเป็นวันของคุณทุกคน และตนก็ยังจะซื้อลอตเตอรี่เพื่อลุ้นโชคต่อไป แต่จะไม่ซื้อมาก แค่งวดละสี่ห้าใบก็พอสำหรับเศรษฐีใหม่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง เศรษฐีใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษ ส่วนใครที่ยังไม่มีดวงเฮงเฮงปังปังอย่างนี้ ก็หมั่นสร้างกุศล เพื่อพ้นบุญจะส่งเสริมให้โชคใหญ่กับเขาบ้าง วิธีจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง เงินเก้าบาท พร้อมบทสวดขอขมากรรมถอนคำสาบาน หนึ่ง ให้นำธูปจำนวนสิบหกดอกมาเตรียมพร้อมเอาไว้ หลังจากนั้นให้ตั้งนะโม สามจบ สอง กล่าวคำบูชาก่อนเริ่มจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งดังนี้ ให้กล่าวว่า อธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระบิดามารดาพ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพมหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี่ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตา ของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ ที่เคยผูกพันกันมาตั้งแต่อดีต ให้มารับรู้รับฟัง และการขอขมาและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าชื่อให้เอ่ยชื่อและนามสกุลของตัวเอง กล่าวต่อว่า ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี และลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรจองกรรมอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่ง ที่ให้แก่ข้าพเจ้าหรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำ จากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเทอญ และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ